สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยตัวของเราเองกันค่ะสำหรับเรื่องราวของอาทิตย์นี้เรื่องราวดีๆ ที่นีอยากจะมาแชร์เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อาทิตย์ที่แล้วค่ะ นีได้พูดถึงเรื่องการสร้างเสน่ห์ซึ่งการสร้างเสน่ห์ค่ะเป็นพื้นฐานของคนทั่วๆไปที่สามารถจะพัฒนาได้และเป็นเรื่องราวของคนทั่วๆไปอะค่ะที่จะหยิบจับขึ้นมาพัฒนาตัวเองทั้งผู้หญิงและผู้ชาย แต่อาทิตย์นี้ค่ะ เป็นเรื่องราวเฉพาะเจาะจง นี่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องการสร้างเสน่ห์สำหรับคุณผู้ชายนะคะ คุณผู้ชายอะค่ะ ซึ่งหลายๆอย่างอะค่ะ การพัฒนาตัวเองจะมีส่วนทำให้คุณนะคะ ดูดีขึ้นหรือว่าการพัฒนาตัวเองอะค่ะจะทำให้คุณนะคะรู้สึกมั่นคงในจิตใจมากขึ้นยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะนี่ไปฟังมาจากคุณดังตรินบวกกับคุณขุนเขานะคะ แล้วนี่ก็สรุปมาให้ ผู้ชายค่ะได้3ข้อ ซึ่ง3ข้อนี้นะคะเป็นคุณสมบัติที่คุณผู้ชายพึงจะมี ถ้าคุณมีอะค่ะ คุณสมบัติเหล่านี้จะทำให้คุณนะคะแม้หน้าตาจะไม่ได้ดูดี แต่คุณสมบัติเหล่านี้ค่ะ จะกลบทุกอย่างและทำให้คุณดูดีขึ้นได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวมาคุยกันนะคะว่าใน3หัวข้อนั้นมีใครที่มีอะไร ใน3ข้อนี้บ้าง หรือว่ามีใครที่ยังไม่มีแล้วเราจะมาพัฒนายังไงอะค่ะ ที่จะทำให้ผู้ชายอะดูดีขึ้นมาได้ คุณสมบัติของผู้ชายนะคะ ที่เราจะเล่าถึงก็คือเป็นคุณสมบัติภายในหมายถึงภายในจิตใจอะนะคะ แต่สำหรับส่วนมากนะคะ ถ้าเราคิดถึงว่าผู้ชายที่มีเสน่ห์อะค่ะ ผู้หญิงส่วนมากอะจะคิดถึงรูปร่างหน้าตาหุ่นล่ำดำดกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือหล่อๆเลย แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ คุณเชื่อไหมว่า การที่เรามีหน้าตาดีอะค่ะ หน้าตาหล่อเหลา มันเป็นใบเบิกทางที่ดี แต่การที่มีหน้าตาดีบางครั้งอะค่ะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่เข้าหาเราอะ หมายถึงว่าคนที่เข้ามาหาเราหรือเข้ามาจีบเราอะเข้ามาในชีวิตของเราอะเขาเข้ามาเพราะหน้าตาของเรา หรือถ้าเกิดคนรวยๆอะค่ะ ก็จะมีความรวยเป็นเครื่องที่เหมือนเป็นเครื่องล่อใจของสาวๆอะค่ะ ให้เข้าหาคุณเช่นกัน ดังนั้นนะคะ คนหล่อคนรวยก็ไม่ใช่จะดีซะทีเดียว เพราะคุณไม่มีวันรู้เลยค่ะว่า คนที่เข้าหาคุณจริงๆเขาอยากที่จะรู้จักคุณ อยากจะรู้จักตัวตนของคุณ หรือเขาหวังที่จะมีคนหล่อๆไว้ควง หรือว่าเขาหวังว่าจะมีคนรวยๆไว้ support นะคะ เอาละค่ะ คุณสมบัติข้อแรกที่เราจะเล่าถึงนะคะ ข้อที่1อะค่ะ ที่นี้จะพูดถึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับคุณจะต้องเป็นเสาหลักพักใจ ไม่ใช่ไม้หลักปักเลนคำว่าเสาหลักพักใจในที่นี้นะคะ นี่หมายถึงการที่เราอะค่ะมีฐานะที่มั่นคง การที่เราอะค่ะมีความมั่นคงทางจิตใจ ในสองอย่างนี้มีความสำคัญยังไงนะคะ เอาจริงๆ ผู้หญิงร้อยทั้งร้อยอะค่ะ ต่อให้มีผู้ชายมาสองคนให้เลือกคนหนึ่งคือหล่อมาก และอายุยังน้อยในขณะอีกคนนึงอะค่ะ แก่และอาจจะพลุงพุ้ยหรือว่าอาจจะท้วมๆอะค่ะ แต่คนแก่ค่ะ มีเงินเบิกให้ได้เป็นทีละแสน คุณเชื่อไหมคะว่าผู้หญิงอะจะเลือกที่จะกรี๊ดผู้ชายหล่อ แต่เวลาที่เลือกแต่งงานเขาจะเลือกกับผู้ชายที่อายุมาก เพราะอะไร เพราะสิ่งนั้นนะคะคือมันทำให้เขาอะค่ะรู้สึกมั่นคงในอนาคต มั่นคงในจิตใจของเขาว่า ถ้าเกิดเขาเลือกที่จะอยู่กับคนนี้แล้วอะค่ะ เขาจะมีที่พักใจ เนื่องจากธรรมชาตินะคะ สร้างผู้ชายให้เป็นผู้นำสร้างผู้ชายอะค่ะ ให้อยู่แถวหน้า เพราะสมัยก่อนๆอันนี้มีเคยได้ยินเขาเล่าอะนะคะ ว่าสมัยก่อนๆผู้ชายจะต้องเป็นคนออกไปหาล่าสัตว์ในขณะที่ผู้หญิงอยู่ถ้ำอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ DNA ตรงนี้ก็ยังจะคงเหลืออยู่ว่า ถ้าผู้หญิงคนไหนอะค่ะ เลือกผู้ชาย เขาจะเลือกผู้ชายอะค่ะ ที่จะสามารถดูแลเขาได้ เพราะสมัยก่อนนะเขาอยู่ถ้ำเนื่องจากในลักษณะเป็นกายภาพแบบนี้ค่ะทำให้เขาจะต้องเลือกผู้ชายที่เข้มแข็ง ถามว่าคนหล่อแล้วยังเด็ก บางครั้งอะค่ะ การหล่อและเด็กอะมันทำให้เขารู้สึกอาจจะสนุกกับการที่ได้แซวอาจจะสนุกในการที่จะได้พูดคุย แต่จริงๆแล้วอะ เชื่อเถอะค่ะว่าผู้หญิงร้อยทั้งร้อยห่วงอนาคตตัวเองมากๆพอๆกับความรักที่คุณจะได้จากเขา ดังนั้นนะคะ คุณสมบัติข้อนี้ค่ะ หลายๆคนนะคะมักจะออกมาประกาศหา หมายถึงว่าอาจจะประกาศหาคู่หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่คุณลุกขึ้นมาประกาศหาคู่เพื่อที่จะหาผู้หญิงสักคนหนึ่งมาทำให้คุณเปลี่ยนแปลง มาสร้างความมั่นคงในจิตใจของคุณ หรือแม้แต่มาสร้างความมั่นคงในฐานะของคุณ คุณรู้ไหมคะว่าเสน่ห์ของผู้ชายหายเรียบเลย ในข้อนี้นะคะ เป็นข้อที่เราจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ อย่างน้อยๆที่สุด ถ้าเราพัฒนาตัวเองอะให้เป็นไม้หลักที่พักหัวใจของสาวๆแล้วอะค่ะ คุณเป็นต้นไม้ใหญ่ๆอะ คุณไม่จำเป็นจะต้องเรียกร้องหาอะไร นกจะมาทำรังที่ต้นไม้ต้นนั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเรียกหาว่าจะหาผู้หญิงประเภทไหน เพราะถ้าคุณยังดีไม่พอ คุณคิดว่าผู้หญิงคนไหนอะคะที่เขาจะมองคนที่ยังดีไม่พอ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพัฒนาตัวเอง ให้เรามั่นคงทางจิตใจ ให้เรามั่นคงทางอารมณ์อะค่ะ แล้วก็มีถ้าเป็นไปได้ก็คือมั่นคงทางฐานะ ซึ่งจริงๆถามว่ามั่นคงทางฐานะสำคัญกับผู้หญิงมากไหม ก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แต่ถ้าคุณมีความมั่นคงทั้งสองอย่างนี้ควบคู่กันไป เสน่ห์ไม่ไปไหนเลยอยู่ที่เรา แต่คุณจะต้องเป็นผู้สร้าง สำหรับข้อที่2สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ที่นี่จะพูดถึงก็คือคุณจะต้องเป็นผู้สร้างผู้นำคำว่าผู้สร้างและผู้นำอะค่ะต่างจากไม้หลักพักใจตอนแรกยังไงก็คือการมาเป็นที่ไม้หลักพักใจอะค่ะคือเป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณจะต้อง หมายถึงพัฒนาตัวเองอะค่ะให้เป็นหลักเป็นที่พักใจให้กับครอบครัวหรือว่าเป็นหลักพักใจให้กับคนอื่นได้แต่การเป็นผู้สร้างนั่นหมายถึงคุณจะต้องทำประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วยการเป็นผู้นำอะค่ะไม่ได้หมายถึงว่าคุณเป็นหัวหน้าไม่ได้หมายถึงว่าคุณเป็น manager เป็นหัวหน้าหน่วยบัญชาการนั้นนี้นะคะแต่ความเป็นผู้นำจริงๆอะค่ะอยู่ที่ตัวเรา นำและสร้างคำว่านำและสร้างในที่นี้นะคะนอกจากการสร้างตัวเองสร้างฐานะด้วยตัวเองแล้วสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายพึงจะมีนะคะคือการสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น คุณสังเกตไหมคะว่าผู้ชายที่สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นอย่างเช่นอาสาสมัครต่างๆไปอ่านหนังสือให้เด็กตาบอดฟังหรือการไปช่วยเหลือสังคมหรือหน่วยมูลนิธิต่างๆอะค่ะที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะค่ะแล้วเราต้องไปทำด้วยใจค่ะสิ่งนั้นนะคะมันจะทำให้ผู้ชายอะค่ะดูดีขึ้นมามันจะทำให้ผู้ชายอะค่ะฝึกความอดทนและที่สำคัญมันฝึกการให้ และการให้เนี่ยค่ะมันเป็นการสร้างที่จะทำให้ผู้ชายอะดูดีขึ้นมาได้เลยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงค่ะว่าถ้าหน้าตาไม่หล่อไม่เหลาแต่ถ้าเมื่อไหร่อะค่ะที่คุณนะคะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำเสน่ห์ของคุณนะคะ ออกมาตั้งแต่คุณเดินออกมาแม้หน้าตาคุณจะไม่หล่อ สำหรับข้อสุดท้ายค่ะข้อที่3นะคะ ข้อที่3สำหรับผู้ชายนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วอันนี้อาจจะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือว่ากำลังคบกันอยู่นะคะคุณสมบัติข้อที่3ที่พึงมีก็คือคุณสมบัติของการเขาเรียกอะไรอะคะมีความตื่นเต้นในตัว ซึ่งไม่ต้องตื่นเต้นมากขนาดวันนี้อยู่กันดีๆแล้วพรุ่งนี้พาเมียน้อยเข้าบ้านหรือว่าไม่ต้องตื่นเต้นมากขนาดเดินมาแล้วแขนขาขาดก็ไม่ขนาดนั้นนะคะคำว่าตื่นเต้นในที่นี้ค่ะหมายถึงว่า รู้จักเซอร์ไพรส์รู้จักที่จะดูแลคนรอบข้างอะค่ะอาจจะคำว่าเซอร์ไพรส์ในที่นี้ไม่ต้องเรื่องใหญ่โตมากมายอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆอะค่ะว่าแฟนของคุณอะชอบอะไรแบบไหนเราอะน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วอย่างเช่นแฟนอาจจะเป็นคนชอบของขวัญเล็กๆน้อยๆอะค่ะคุณก็นานๆทีก็ได้อาจจะซื้อของขวัญให้เธอหรือว่าเอาดอกไม้สักช่อหรือสักดอกให้เธออะค่ะหรือถ้าเป็นผู้หญิงที่อาจจะออกแนว adventure หมายถึงชอบเที่ยวชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนานๆทีเราก็จัดทริปเล็กๆอะค่ะไปแคมปิ้งหรือว่าทริปปีนเขาที่ผู้หญิงชอบแต่ดูให้ดีๆนะคะว่าแฟนของเราอ่ะเป็นคนแบบไหนไม่ใช่แฟนของเราอาจจะออกสไตล์คุณหนูแล้วชอบเดินห้างแล้วเราพาเขาไปปีนเขานะคะหรือเขาสไตล์ปีนเขาแล้วดันอ่ะพาเขาไปอยู่แต่ในห้างอะไรเงี้ยค่ะ การดูรายละเอียดตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันที่จะทำให้เราอะค่ะ สามารถดูแลคนอื่นอะได้ตามที่เขาต้องการ อันนี้นะคะเป็นคุณสมบัติคร่าวๆอะค่ะของผู้ชายที่พึงมีจริงๆอะหน้าตาไม่ได้สำคัญขนาดนั้น หน้าตาของผู้ชายค่ะสำคัญแค่แรกเห็น หรือความรวยของผู้ชายอะค่ะสำคัญแค่แรกเห็น แต่ถ้าเมื่อไหร่อะค่ะที่คุณมีแฟน หรือคุณมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต ความรวยที่เคยรวย ถ้าเราไม่รู้จักบริหาร ความรวยนั้นก็จะไม่มีต่อไปในอนาคต ส่วนความหล่ออะค่ะ เอาจริงๆแล้วอะไม่ว่าคุณจะหล่อแค่ไหนเมื่ออายุมากขึ้นหรือแก่ลงไปสภาพสังขารที่มันเปลี่ยนไปอะค่ะ ความหล่อของคุณไม่คงทนแน่นอน แต่สิ่งที่จะยังคงทนอยู่ในใจของคุณและอยู่ในตัวของคุณไม่เคยไปไหนเลย ก็คือความเป็นผู้นำ ความดีด้านจิตใจ การเป็นผู้สร้าง สิ่งเหล่านี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะอายุน้อยหรืออายุแก่สักแค่ไหน ถ้าคุณยังคงมีมันอยู่ค่ะ หรือที่เขาเรียกว่าออร่าของความเป็นผู้นำอะค่ะ ก็จะผุดขึ้นมา เวลาที่ใครๆอยู่ใกล้อะค่ะ เขาก็อุ่นใจ เมื่อไหร่นั่นแหละค่ะ ที่มีคนอยู่ใกล้แล้วรู้สึกอุ่นใจอะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เสน่ห์ของคุณอะออกจากตั้งแต่ตรงนั้นมาแล้ว นี่เป็นกำลังใจให้นะคะ ลองฝึกดูค่ะ การที่เราจะเป็นผู้สร้าง การที่เราจะเป็นผู้นำ การที่เราจะดูแลใครสักคนหนึ่ง อันดับแรกๆเลยอ่ะ คือต้องดูแลตัวเองให้ได้ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในการพัฒนาตัวเอง ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแก่การได้ดูแลคนที่คุณรักนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเสน่ห์ของผู้หญิง ซึ่งเสน่ห์ของผู้หญิงอะค่ะ ก็สนุกไม่แพ้กัน แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ